เอาแล้วครับเจ้าปอนยกมาให้พี่อาร์ตปาดไปลูกนี้โอ้โห ปอนเสิร์ฟไปเข้าร่องกลางพี่ร่วม ยกมาง่ายๆพี่เกมเตะหายครับโอ้โหจะเหลืออะไรนะครับ เสิร์ฟมาหาเจ้าปอนเจ้าปอนยกให้พี่อาร์ตครับลูกนี้เน่งๆ โอ้โหใครจะรับครับใครเสิร์ฟไปเข้าร่องกลาง พี่ร่วมยกมาเน้นๆ เตะหนักแน่นมากนะครับนี่นะครับ เสิร์ฟไปแล้วนะครับผม ยกให้พี่อาร์ตปาดเขียวโอ้โห นี่ เสิร์ฟไปหาเจ้าปอนแล้วเจ้าปอนยกมาให้พี่อาร์ตครับปาดไปโอ้โห นี่ครับระหว่าง ยกขึ้นแล้วครับผมพี่เกมโอ้โห พี่อาร์ตลากเล่นเองครับ โอ้โหยังไงพลิกเน็ตอีกนะครับผม แต้ม6-3ครับพี่ร่วมเสิร์ฟ ที่เจ้าปอนครับเจ้าปอนยกมาพี่อาร์ตปาดไปแล้วนะครับผมโอ้โห แต้ม3-6ครับพี่อาร์ตมาเสิร์ฟแล้วนะครับผม4-6นะครับแต้มตอนนี้พี่อาร์ตเป็นฝ่ายเสิร์ฟอีกแล้วครับ6-4ครับแต้มตอนนี้ เสิร์ฟไปพลิกเน็ตเจ้าปอนยังเกี่ยวได้อยู่นะครับโอ้โหลูกนี้จะยกไกลหรือเปล่า7-4ครับแต้ม8-4ครับแต้ม เสิร์ฟไปเข้าขวาซ้ายพี่ร่วมครับ ยกขึ้นมาหายหรือเปล่าโอ้โห8-5ครับแต้ม แต้ม9-5ครับ อาเปิดหลังเท้านิ่งๆเลยลูกนี้ โอ้ย แต้ม9-5ครับ แต้ม7-9ครับ เอาแล้วครับผม โยงหลังอีกแล้วครับโยงหลังอีกแล้วครับขึ้นเตะโอ้โห ขึ้นติดเน็ตอีกแล้ว8-9ครับค่ายสวนเบญเริ่มจะได้ใจหรือเปล่าแล้วครับผม เสิร์ฟไปแล้วเตะยังไงครับลูกเตะ แล้วก็ออกครับผม แต้ม9เท่าครับพี่อาร์ตเสิร์ฟแล้วครับผมจะโยงหลังตามที่เคยหรือเปล่า พี่อาร์ตเกี่ยวหลังเท้าได้แล้วพี่อาร์ตทำยังไงครับปาดไปโอ้โห นี่แต้ม10-9ครับผมท่านผู้ชม แต้ม9-10ครับ10-9ครับ พี่อาร์ตเสิร์ฟโยงหลังแล้วครับ โอ้โหเตะไปเกี่ยว แต้ม9-10ครับ แต้ม10-10ครับ แต้ม10-10ครับ ลูกนี้เป็นแต้มของสวนเบนหรือเปล่านะโอ้ย แต้ม11-10ครับ เตะเกมมีแต้มเตะเกม15นะครับผม เกม15ครับผมท่านผู้ชม เอาแล้วพี่เกมลากเล่นเอง เอาแล้วครับเอาแล้วครับอย่างนี้ โอ้โห12-10ครับ12-10นะครับผมท่านผู้ชม เสิร์ฟหยอดไปลูกนี้พี่ร่วมทันไหมโอ้โห 3-10ครับ11-13ครับ ยกมาให้พี่อาร์ตกระโดดเขี่ยโอ้โห3-11ครับ ตอนนี้13-11ครับ11-14ครับ4-11ครับ11-14ครับผม ก็เกมนะครับผมผลชัยชนะเป็นฝั่งพี่อาร์ตท่าเรือค่ายสวนเบนเอาชัยชนะค่ายเขาลางไปด้วยสกอร์ 15-11 นะครับผม